ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Bikini Paradise นะครับผมเห็นมีคนขอมาว่าอยากให้พี่จัดเกมนี้ พี่ก็จัดให้เลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในหน้าค่ายของ betflix91 มาครับ วันนี้ทุน 16K นะ bet ดอกละ 500 นะกับเกม Bikini นะครับผม ก็มีคนขอมานะ Bikini นี่แทบไม่ได้เล่นนะ แต่ก็เป็นเกมชื่อดังนะผมเห็นแบบว่า มีคลิปยิงองยิง ad นะที่เขาทำกันนะ เอาเกมนี้ไปทำนะการแตก เกมนี้มันค่อนข้างคุ้มและคูณหนักเลยครับ คูณ3นะ ถึงแถว4ก็คือคูณ4ถึงแถว5คือคูณ5หรือเปล่าใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ไปครับ 16K ยังได้อยู่นะ ขึ้นขึ้นลงลงครับ ก็ไม่แย่มากเท่าไหร่นะฮะ แต่ขอให้มันมาต่อเนื่องหน่อยก็จะดีมากครับดีงามฮะ ลุ้นกันครับผม อย่างนิ่งนะฮะ ทางนี้ยังนิ่งนะ โอ้โห แห้งจัดจัด คูณ3เข้าไปครับ900 100ครับ อุ้ยคูณ12ครับช็อตนี้ครับ โอ้โห มาจนได้ครับช็อตนี้นะ คูณ12ไม่รู้เท่าไหร่ครับ แต่ผมเห็นว่ามันเยอะมากนะ เยอะมากจริงๆนะ 18K นะครับ 20K ครับ ทะลุ 20K ไปแล้วครับ ถึง 30K ไหมอยากรู้ ถึงอยู่แล้วล่ะ 30K ดูทรง เลิกเลยดีกว่านะ ถ้าบวกขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลต้องไปต่อครับทะลุครับ อุ้ย 70,000 90,000ครับ ก้อนโตระดับซุปเปอร์ 90,000เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้จริงๆนะ เพราะเมื่อกี้ผมมองไม่ทันจริงๆนะครับผม โอ้โห บวกกระจุยนะอีก 2,000 จะถึงแสน แต่ว่าเราไม่ไปนะ มันมีโอกาสที่จะลดมากกว่าบวกนะผม หลังจากแตกช็อตใหญ่ๆเนี่ยให้แนะนำให้ทุกคนเลิกนะ โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะ